ประวัติหลวงปู่แสง ญาณวโร เดิมชื่อนายแสงดีหอม เกิดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เป็นการเปลี่ยนแปลงของกระทรวงมหาดไทยนะครับ หลวงปู่อุปสมบทวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่แสงได้ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต และวิเวกธุดงค์ทั้งในประเทศไทย ลาว และพม่า ประวัติการจำพรรษาของหลวงปู่แสง ญาณวโรมีดังนี้ ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ช่วงบั้นปลายของท่านอาจารย์มั่น อยู่ที่วัดบ้านหนองผือ หลวงปู่คำดีประภาโส วัดถ้ำผาปู่ จังหวัดเลย พระอาจารย์ฟั่น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร หลวงปู่เทศ เทศลังสี จังหวัดหนองคาย หลวงปู่บัวสิริปุณโญ จังหวัดอุดร พระอาจารย์แบน ธนากโร จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ดุล อตุโล จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ขาว อนารโย จังหวัดอุดรธานี หรือจังหวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ชอบ ฐานสโม จังหวัดเลย หลวงปู่ศรีมหาวีโร จังหวัดขอนแก่น หรือจังหวัดอาร้อยเอ็ด หลวงปู่เหรียญวรลาโภ จังหวัดหนองคาย หลวงปู่จันโสม กิติกาโร จังหวัดอุดรธานี พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ ภูทอก ภูสิงห์ หลวงปู่มหาบุญศรีสิริธโร จังหวัดมหาสารคาม เป็นประวัติที่หลวงปู่ท่านได้จำพรรษาร่วมกันกับหลวงพ่อต่างๆทั้งหลายนะครับ ประวัติต่อมานะครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงปู่ไปจำพรรษาที่วัดป่า อารัญญาวิเวก จังหวัดอำนาจเจริญ ปีธันวา ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำพรรษาที่วัดป่าอิสิปตนมฤคทายวัน บ้านหนองไฮ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำพรรษาที่วัดป่านาเกิ้ง ญาณวโร บ้านนาเกิ้ง อำเภอเสนางนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำพรรษาที่วัดป่ามโนรมสมประสงค์ สำนักสงฆ์ ภูทิสา บ้านห้วยค้อง ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วตั้งแต่ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ท่านจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์จังหวัดยโสธร ปัจจุบันหลวงปู่แสงรักษาโรคอัลไซเมอร์ หลวงปู่แสงเริ่มมีอาการหลงหลงลืมลืมตอนอายุประมาณ แปดสิบ โดยมีหลักฐานการเข้ารักษาอาการสมองฝ่อและอัลไซเมอร์ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนอายุ เก้าสิบหก ปี เพราะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ทั้งยังอาการอัลไซเมอร์และความชรา หลวงปู่จึงอยู่ในความดูแลของลูกศิษย์และพระอุปถากหรือผู้ดูแลมาหลายปี หลวงปู่แสง เป็นหลวงปู่สายวัดป่าหรือสายวิปัสสนาสายหลวงปู่มั่น ผู้ใกล้ชิดยืนยันว่าหลวงปู่แสงเป็นพระที่มี วัดปฏิบัติเรียบง่าย สอนธรรมะด้วยคำง่ายๆ แต่แยบยล เช่น ให้เอาชนะกิเลสตัวเอง อย่าไปเอาชนะกิเลสคนอื่น ชนะกิเลสในใจตนได้แล้ว ขึ้นชื่อว่าชนะทุกสิ่งในโลก ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ชอบกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ